เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Toyota นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถบ้านนะครับผมปี เก้าสี่ นะครับผมราคา สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ เป็นรถบ้านนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะผมประหยัดประหยัดเลยนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ไม่เคยดมแก๊สนะ เป็นเกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลนะครับผมรุ่นนี้อึดถึกทนนะครับพวงมาลัย power ด้วยนะครับผมกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบานนะครับ ระบบประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับผมมีรีโมทนะครับ ภายในก็เดิมโรงงานเลยนะผมเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับสลักกับหนังนะครับผมทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะผมสมบูรณ์ทุกอย่างขับทางไกลได้สบายๆเลยนะครับและรุ่นนี้ก็อึดถึกทนด้วยนะผมก็จะมีตำหนิแค่ สีไม่สวยหนึ่งชิ้นนะครับผม นะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยงามนะครับชิ้นอื่นก็มีด้านมีซีดบ้างนะครับผม เป็นสีเดิมๆนะครับบอดี้เดิมไม่มีเคยเจาะแก๊สนะครับไม่เคยเจาะใส่แก๊สนะครับผม ไม่มีชนหนักนะครับล้อแม็กขอบสิบห้าครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะผมยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับใหม่ๆใช้ได้อีกหลายปี สามสี่ ปีเลยนะครับ ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้กันแดดกันฝนดีกว่าขี่มอไซค์นะครับ ภาษีหกห้าผมเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเครื่องเกียร์ดี ผมถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับพิกัดดูรถอยู่ที่รังสิตนะครับผมแถวซ่อมสร้างนะครับ นะครับผมรีวิวดูกันเรื่อยๆผมภายในก็ยังสวยนะครับ ครับเบาะ ผ้าสลับกับหนังนะครับห้องเครื่องนะครับผมหอรถเดิมๆเลยนะครับ นะครับ สวยๆครับผมสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมคัดสรรมาให้ท่านได้เลือกชมกันทุกวันนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับผมเบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิงสาระความรู้เรื่องแปลกเรื่องหลอนรอบโลกอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกันแล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน